สวัสดี FC นี่เรามาดูเมนู ไก่ทอดแดดเดียวกรอบๆนะจ๊ะ ทอดออกมาแล้วสีสวยมากเลยอ่ะ อร่อยนะ แดดเดียว แดดเดียวพอเพราะว่าฝนตก หลายแดดไม่ได้นะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปรอชมวิธีการทำนะจ๊ะ ไปจ้ะ ฮัลโหล FC สวัสดี FC ทุกบ้านนะจ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านโดม้องซ์ Style Channel นะจ๊ะ เป็นอีกหนึ่งเมนูอกไก่ หอมๆ อันนี้ใช้ประมาณ โลกว่าๆเนาะ อกไก่ ชิ้นใหญ่ๆ ใหญ่จริงๆนะอก แล้วมันโลประมาณ 40 กว่าบาทเนาะ ซื้อใน โลตัส เดี๋ยวเราจะนำไปหั่น แต่ว่าเราต้องเอาหนังไก่ออกก่อน ดึงออกก่อนเนาะ หนังไก่ไว้ไปทอดกรอบๆแล้วกันนะ ดึงออกให้หมดแหละ ที่เป็นส่วนหนัง เราจะได้หั่นง่ายๆนะจ๊ะ ที่เป็นส่วนชิ้นเนื้อเขาเนาะ ชิ้นอก ถือว่าไก่ตัวใหญ่นะเนี่ย อกใหญ่ เราก็จะหั่นแบบนี้นะจ๊ะ ให้มันได้เป็นชิ้นๆๆแบบนี้นะจ๊ะ แล้วเราก็หั่นแบ่ง เพื่อเวลาไปตากแดดแล้วมันจะได้แห้ง อร่อยนะจ๊ะ มันเป็นการถนอมอาหารอีกวิธีหนึ่งนะ ไม่ใช่ว่าจะทำได้แต่หมูนะ ไก่ก็ทำได้เนี่ย เพิ่งลองครั้งแรกเหมือนกัน เดี๋ยวเรา ไปลองชิมนะ ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะ เดี๋ยวเราก็จะหั่นไปจนหมด ค่อยๆบรรจงการหั่น กลัวมันหั่นออกมาไม่สวยไง พลิกซ้ายพลิกขวาอยู่นั่นแหละ มีดจะคมไหม ก็คมแหละ ไม่คมมันหั่นเนื้อไก่ไม่เข้าหรอก ดูนะจ๊ะ หั่นง่ายๆ ให้มันเป็นเส้นแค่นั้นแหละ ไม่ได้หั่นอะไรยากหรอก หั่นให้มันเป็นเส้นเฉยๆ แล้วก็ไม่ต้องหนามาก ถ้าหนามากไปเดี๋ยวเวลาไปทอดแล้วมันจะแข็งเนาะ เราต้องทำให้มันเป็นเส้นบางๆ ดูน่ากินนะจ๊ะ นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆก็อร่อยแล้ว เดี๋ยวขอเวลาหั่นแป๊บหนึ่งนะ มันเหมือนว่าอกไก่กับอันนี้มันไม่ balance กัน เรียบร้อยแล้วจ้า หั่นออกมาได้เป็นเส้น จะสวยไม่สวยก็แล้วแต่บางเส้นใช่ไหม อยู่ที่การหั่นนะ เดี๋ยวเราจะนำไปล้างก่อน ล้างน้ำนะจ๊ะ ล้างน้ำให้สะอาดดีที่สุด เพราะว่ามันจะมีความคาวของไก่เนาะ ล้างนั่นแหละ บริสุทธิ์ ถ้าไก่จะจืดยังไงก็เดี๋ยวใช้วิธีการปรุงรสเอา เพื่อความสะอาดและปลอดภัยเนาะ ล้างล้างล้าง ล้างให้น้ำไหลทิ้งไปเลยนะจ๊ะ หนังไก่ที่เรานี้เราก็มาล้างพร้อมนั่นแหละ แล้วก็เลือกออกนะจ๊ะ ล้างให้เป็นน้ำไหลลงไป แต่ว่าไก่อย่าไหลลงแค่นั้นแหละ เพื่อความสะอาดเนาะ เพราะว่าเราเอาไป ตากแดดอีกทีใช่ไหมอ่ะ แล้วเราก็นำมาปรุงรส เนี่ยเดี๋ยวล้างเสร็จก็สะเด็ดน้ำไว้แล้วก็ปรุงรสให้มันเข้าเนื้อหมักไว้ก่อนนะจ๊ะ ล้างน้ำไหลทำไปเรื่อยๆนะจ๊ะ จนกว่าน้ำจะใสอ่ะ พูดง่ายๆเนาะ ขย้ำขย้ำให้ น้ำมันใส เพราะมันเป็น เขาเรียกว่าอะไร คาวของไก่ เห็นไหมน้ำลงไปเห็นไหมจ๊ะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าไก่อ่ะ เขา มีสารเร่งอะไรหรือเปล่าเนาะ โอเคไหมจ๊ะ โอเคแหละ ล้างไปจนน้ำจะท่วมอ่างอยู่แล้ว แป๊บหนึ่ง เทน้ำทิ้งใส่กระชอน ไม่ใช่ว่าเทไก่ลงไปนะ เอากระชอนรอง เห็นไหมจ๊ะ เราต้องล้างให้มันสะอาด ล้างหลายๆน้ำ ล้างไปเถอะ ถ้ามันจืด เราก็ค่อยปรุงรสได้ ไม่เป็นไรหรอก เพื่อความสะอาดและ ถูกสุขอนามัยในการกิน เห็นไหม ขยำ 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 อีกรอบหนึ่ง เห็นไหมจ๊ะ ต้องทำแบบนี้นะ น้ำจนกว่าน้ำจะใส แล้วเราก็ค่อยนำไปปรุงรส เป็นอีกหนึ่งวิธีการถนอมอาหาร อย่างที่บอกแหละ ตอนแรกคิดว่าทำได้แต่หมูไง ก็เลยอยากจะลองดูว่า เอ๊ะ ถ้าทำ ไก่อะมันจะเป็นยังไง ก็เลยถามแม่ แม่บอกก็ลองดูสิ ไม่ลองจะรู้หรอ ใช่ไหมจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะ ล้างหลายน้ำ ขย้ำหลายน้ำ ไม่ได้ใส่น้ำยาล้างจานลงไปนะ น้ำเปล่าอย่างเดียว เนี่ยเราต้องทำให้เขา เรียกว่าอะไรนะ ความคาวของไก่ออกให้หมด เห็นไหมจ๊ะ ขนาดล้างหลายน้ำ ขย้ำ ขย้ำเข้าไป ล้างเถอะ เชื่อ ยังไงก็ต้องล้างนะจ๊ะ FC เวลาในการ ทำอาหารทุกชนิดแหละ ไม่ใช่แต่ว่าเนื้อสัตว์เนาะ อย่างปลาเราต้องล้างหลายๆเลยให้มันหมดคาวใช่ไหม เราก็ล้างไป จนกว่าน้ำมันจะใส เห็นไหม แล้วมันก็จะมีความอมน้ำ แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราเอาไปตากแดด แรงๆอ่ะ มันก็หาย ความเป็น อมน้ำ เห็นไหม ขนาดล้างหลายน้ำมากเลยนะ เราต้องขย้ำให้มันหมดความคาว เพราะว่า อกไก่เขาเป็นชิ้นใหญ่มาก น่าจะเป็นไก่ตัวใหญ่ ไก่ CP ก็เป็นอย่างนี้แหละ ไม่ CP ก็เบทาโกนะ ไปซื้อใน โลตัส แล้วแต่จังหวะว่าเขาจะใช้ไก่นำเข้าของอะไร ล้างไปเรื่อยๆ ขยำ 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 ขยำต่อไปนะจ๊ะ ขยำได้ที่แล้วเราก็เอามาสะเด็ดน้ำนะจ๊ะ ให้น้ำมันแห้งหยดลงกระมังที่รองรับเอาไว้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมกระมังอีกใบหนึ่ง เพื่อใช้ในการปรุงรส ไม่มีอะไรมาก ผงนัวลงไป 3 ช้อน จัดไป ตามด้วย พริกไทยเยอะๆ มันจะได้มีความหอมละมุน เวลานำไปทอดมันจะได้อร่อยนะจ๊ะ ทำง่ายๆนะจ๊ะ มันทำไม่ยากหรอกเนาะ นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสูตรนะจ๊ะ FC ถ้าใครอยากลองได้เลยนะจ๊ะ แต่ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันเนาะ อันนี้ก็เพิ่งลองทำเป็นครั้งแรกนะจ๊ะ เห็นไหมพอเราขย้ำน้ำหลายๆรอบเนื้อไก่ก็จะมีความใส ล้างไปเถอะ มันจืดแล้วเราก็ปรุงรสอย่างที่บอก อันนี้ก็ใช้สูตรแบบว่า กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็กินนะจ๊ะ แล้วก็ต้อง ขยี้ให้มันเข้าเนื้อไปเลยนะจ๊ะ ผงปรุงรสกับพริกไทยแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมาก ขย้ำไปจนเข้าเนื้อ เพราะว่าพริกไทยมันจะได้ไปเกาะที่ตัวไก่ชิ้นไก่ ปกติทำแต่ไก่ทอดชุบแป้งใช่ไหม รอบนี้จะนำ ไก่ปรุงรสแล้วไปตากแดด แล้วก็นำมาทอดนะจ๊ะ หอมอร่อย ดูให้จบนะจ๊ะ อย่ากดข้ามนะจ๊ะ เดี๋ยวมันจะพลาดสูตรนะจ๊ะ ไม่ดูก็ฟังเอา ฟังเสียง ได้ไหม เห็นไหม เราก็จะใส่เพิ่มลงไปอีกนะจ๊ะ ผงนัว กลัวมันไม่นัวไง ไม่งั้นเดี๋ยวกินกับข้าวเหนียวจะไม่แซ่บ ไก่นี้ก็ ทอดแล้วก็จะนำไปถวายหลวงตาด้วย เห็นไหมจ๊ะ พริกไทยมันจะเกาะที่ ชิ้นไก่เนาะ ไปจ้า เตรียม เขาเรียกว่าอะไรนะ กระด้ง จะบอกกระหัง กระด้ง เอาพลาสติก วางนะจ๊ะ กระด้งนี่ก็ต้องล้างให้มันแห้งก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อยมาวาง ล้างฆ่าเชื้อทุกอย่าง พลาสติกเราก็ล้าง ตากแดดก่อน กว่าจะได้กินก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ แต่ว่า ก็เพื่อความอร่อยและสะอาด ถูกสุขอนามัยในการกิน เราก็จะเรียงไก่ไปอย่างนี้เรื่อยๆ จนเต็มกระด้งนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปรอชมนะจ๊ะ เรียงไปจนเต็มแหละ อัดหนาแน่นเท่าไหร่ก็ว่าไปเนาะ เพราะไก่นี้มันประมาณโลกว่า หั่นออกมาแล้วยิ่งได้เยอะเข้าไปใหญ่เลย เห็นไหม สวยไหม สวยไหมจ๊ะ ทำแบบง่ายๆเนาะ เนี่ยมีแมงผึ้ง มันหอมไง ขนาดใส่พริกไทยเยอะๆเนี่ย เดี๋ยวเราจะใช้ตะข่ายคลุมอีกทีนะจ๊ะ เราก็จะนำไปตากแดดนะจ๊ะ แดดแรงๆพอ ทีเดียวตุ้ม แล้วก็กลับด้านเนื้อไก่ก็คือจบ นะจ๊ะ ลงกระทะไปแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ หลังจาก ตากแดดไว้แดดเดียวเนาะ เป็นอีกหนึ่งเมนูง่ายๆนะจ๊ะ เป็นไง สีสันสวยงามชวนชิมไหมล่ะ ว้าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตาม อย่ากดข้ามอย่างเดียวนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ บ๊ายบายนะจ๊ะ